เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา มีการเปิดลงทะเบียนร้านค้าในโครงการคนละครึ่ง มีผู้ประกอบการร้านค้าเข้าร่วมแล้วกว่า 162,316 ร้านค้า ซึ่งในจำนวนนี้ผ่านการตรวจสอบข้อมูลแล้ว 140,254 ร้านค้า โครงการคนละครึ่งนี้เป็นโครงการที่ทางรัฐบาลจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน 50% ของการซื้อสินค้า อาหาร เครื่องดื่ม และของใช้ทั่วไป โดยมีเงื่อนไขว่าใน 1 วันต้องใช้จ่ายได้ไม่เกิน 150 บาทต่อคน หรือตลอดโครงการแล้วไม่เกินคนละ 3,000 บาทต่อเดือน เพื่อเป็นการช่วยเหลือร้านค้ารายย่อย หาบเร่ แผงลอย ผ่านกลุ่มเป้าหมายหลักของโครงการไม่เกิน 10 ล้านคน เป็นคนไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่ได้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ขณะเดียวกันร้านค้าบางแห่งไม่สามารถเข้าถึงระบบการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com ได้ เราไปฟังเสียงผู้จัดการอาวุโส ธนาคารกรุงไทย สาขาตาคลี พูดถึงรายละเอียดของโครงการนี้กันค่ะ
วันนี้ธนาคารกรุงไทยสาขาตาคลีนะครับ เข้ามาให้บริการพ่อค้าแม่ค้าร้านค้านะครับ ในตลาดศรีเทพนะครับ เพื่อเข้าโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลนะครับ ในวันนี้นะฮะเราเตรียมพนักงานนะครับ แล้วก็ ทีมงานนะครับมาให้บริการแก่พ่อค้าแม่ค้าที่นี่นะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะครับในคอนเซ็ปต์ง่ายๆคอนเซ็ปต์หลักๆก็คือว่า ให้ประชาชนเนี่ยมาใช้จ่ายร้านค้าประเภท หาบเร่แผงลอยนะครับรถเข็นนะครับ โดยที่รัฐบาลจะออกค่าใช้จ่ายให้ครึ่งหนึ่งนะครับ ตัวอย่างเช่น เขามาซื้อผักซื้อขนมจีนร้านนี้นะครับราคา200นะครับแค่100เดียวนะครับ ส่วนรัฐบาลจะจ่ายให้อีก100ก็เป็น200ซึ่งบรรเทาค่าใช้จ่ายภาระของประชาชน ไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับของเราเนี่ย จะมาให้บริการที่ตลาดศรีเทพนะครับ จนกระทั่งเที่ยงนะครับ เพื่อ บริการให้กับร้านค้านะครับ จะได้ไม่ต้องเข้าไปที่ธนาคารนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ
สำหรับประชาชนที่สนใจจะใช้จ่ายร่วมกับโครงการนี้ สามารถลงทะเบียนได้วันที่ 16 ตุลาคมนี้ เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com และจะเริ่มจ่ายจริงได้ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม ถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้ ขอขอบคุณคุณสมเกียรติวงอยู่น้อย เครือข่ายข่าวสวทนครสวรรค์ วิภาวรรณเพชรศรี สวทนครสวรรค์ รายงาน